สวัสดีครับผม พบกับเซลล์โหน่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพานะครับ ชมรถนะครับอีซูซุนะครับรุ่นอ่ารุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีมากนะครับนะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับผมอีซูซุนะครับ D-Max Cab โฟร์ นะครับรุ่น แอล ดี เอ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะสวยขนาดไหนนะครับ ภายในยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Cab โฟร์ นะครับ ก็เป็นเกรด แอล ดี เอ นะครับ ก็จะเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ รุ่น แอล ดี เอ นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ล้อแม็กนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เนาะ นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ ก็จะมีไฟ daytime นะครับ ข้างหน้าสวยนะครับ ก็จะเป็นเกรด แอล ดี เอ นะครับ ตัวนี้ก็ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กเนาะล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นห้องโดยสารนะครับ สี่ ประตูนะครับ Cab โฟร์ นะครับ รุ่น แอล ดี เอ นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆเลยนะครับ ก็ นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับใสนะครับ แล้วก็ มี กันชนหลังให้นะครับ เป็นบันไดเหยียบขึ้นนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะตัวนี้ก็แถมมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะมีกล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องขนาดถอยจอดนะครับ ก็จะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับเขาก็จะทำงานนะครับ จอ ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ข้างในนะ นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับเลนกระจกได้นะครับ ก็ปรับเลนนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านข้างนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็จะควบคุมจากพวงมาลัยได้นะครับ เร่งเสียงผ่อนเสียง แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อปุ่มไว้นะครับ ขณะที่เรา เชื่อมต่อกับ iOS นะครับ หรือว่า iPhone เนาะแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ มีตัวปรับนะครับ ระดับสูงต่ำของไฟหน้านะครับ บางทีเราบรรทุกสัมภาระใส่ของเยอะพวกนี้นะครับ หน้ามันเชิดเราก็สามารถปรับได้นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto นะครับ Bluetooth ได้นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ สามารถสะท้อนหน้าจอได้ด้วยนะครับผม ระบบปรับอากาศนะครับเห็นนวลเราก็สามารถปรับความแรงพัดลมนะครับ อุณหภูมิได้นะครับ มีช่องต่ออุปกรณ์เสริมให้นะครับ ยู เอส บี นะครับเล่นได้นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเดินหน้าหก speed นะครับ เกียร์ถอยนะครับ เราลอง กล้องนะครับใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็ข้างหลังนะครับก็จะเป็นกล้องนะนะครับ นะครับห้องโดยสารกว้างครับผมด้านหลังกว้างนะครับ นั่งสบายมากนะครับ รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานมากนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นั่งสบายนะครับ กว้างขวางนะครับ ก็จะมีช่อง ต่อ ยู เอส บี ให้นะครับสำหรับชาร์จอุปกรณ์นะครับ มือถือนะครับ ดูจากข้างหน้า นะครับ ก็จะเป็น แคป โฟร์ นะครับ เกรด แอล ดี เอ นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้